การคัดเลือกทหารกองประจำการที่จะเกิดขึ้นในวันที่1ถึง12 เมษายนนี้ มีบุคคลอยู่2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือสมัครใจมาเป็นทหารก็จะมาสมัคร และอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่อยากเป็นทหาร พ่อแม่ก็ไม่อยากให้มาเป็นทหารกองประจำการ วิธีการง่ายๆครับ ไอ้ส่วนที่อยากเป็นทหารหรือเป็นทหารอยู่แล้วก็ชักชวนเพื่อนฝูงให้มาสมัครกันเยอะๆส่วนคนที่ไม่อยากให้ลูกหรือตัวเองไม่อยากเป็นทหารกองประจำการ ก็มีวิธีการง่ายๆครับ เรามาช่วยกันผลักดันส่งเสริมสนับสนุน ประชาสัมพันธ์นะให้คนที่กำลังจะตัดสินใจมาสมัครทหารกองประจำการ หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ตัดสินใจแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จ วิธีการแบบนี้คือถ้ามีคนมาสมัครเยอะ มันก็ไม่จำเป็นต้องมีการคัดเลือกทหาร นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้ลูกให้หลานเป็นทหารกองประจำการนะก็ช่วยกันแบบนี้ วิธีการนำเสนอก็คือดูนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีสุทินคลังแสงที่ได้พูดไว้ มีสวัสดิการกับทหารกองประจำการเยอะแยะนะครับ ตั้งแต่การเรียนต่อได้จนถึงปริญญาเอกเรื่องรายได้เรื่องสวัสดิการต่างๆเรื่องหลักประกันหลังจากที่ปลดจากกองประจำการแล้วหรือแม้กระทั่งการที่จะสอบใน10หรือเป็นในร้อยนะใครที่มาจากทหารกองประจำการจะมีโอกาสมากกว่าประชาชนทั่วไป สิ่งเหล่านี้ก็ฝากท่านทั้งหลายครับที่ไม่อยากเป็นทหารกองประจำการหรือไม่อยากให้ลูกให้หลานตัวเองเป็นทหารกองประจำการ วิธีการง่ายๆครับจะเป็นพลังอย่างมากเลยและสุดท้ายนะถ้ามีทหารมาสมัครเกินอัตราหรือเกินกว่าที่กำหนด ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการเกณฑ์ทหารหรือการคัดเลือกทหารนะครับฝากประเด็นนี้ไว้นะครับสำหรับท่านที่คิดว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงนะเพื่อที่จะไม่ให้ลูกหลานตัวเองไปเป็นทหารกองประจำการ ฝากช่วยกันคิดช่วยกันแชร์ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมผลักดันครับประชาสัมพันธ์กันให้เยอะๆนะนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเผยแพร่กันเยอะๆนะสิ่งที่ท่านคิดจะได้ดังหมายครับขอบพระคุณนะครับผมในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ขออนุญาตใช้สื่อนี้ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายด้วยครับขอบพระคุณครับ